ติ๊ก ฉันหันมะนาวน้ำผึ้งในเฟซอะ แล้วฉันนะอยากกิ๋นมาก ใค่มันจะซุ่มคอดีเนาะ
แม่นแต๊ๆ เนาะ แล้วบ้านเฮามันมีอยู่ตี้ใดของกอ
ฉันได้ข่าวว่าบ้านเฮานี่นะ มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ เป๋นตี้กิ๋นมะนาวน้ำผึ้ง
แต๊
แต๊
แต๊ เฮาไปกิ๋นตวยได้ก่อ
ไป ฉันจะปาไป อยู่บ่ไก๋ ไปค่ะ โก ถึงแล้วค่ะ นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของโฮมสเตย์บ้านนาต้นจั่นนะคะ นั่นก็คือจุดชิมน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะสามารถเก็บมะนาวจากสวนด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปทำมะนาวน้ำผึ้งที่ด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ ไปกันเลย Go!
อ้าว ปะใผละเนี่ย แล้วอยากกิ๋นก่อล่ะ ถ้าอยากกิ๋น จะเยียะหื้อกิ๋น มาเลย
อุ๊ย อะหยังละเนี่ย
น่าจุยซี่มากเลยอะ
อยากกินนะ
เนี่ย เดี๋ยวฉันนะ จะปอกหื้อหมู่เธอกิ๋น เพราะมะนาวบ้านเฮานะ มันหวานหวาน หวานง่าหวานใบ เอ้า มึงลองจิมดูดู มันหวานแต๊ก่อ หวานต๋าย
หวานต๋าย
เนี่ย เฮาก็ต้องหาดน้ำผึ้งกั๋นก่อน เป๋นน้ำผึ้งสดจากป่าจากสวนบ้านเฮา
มา แล้วฉันนะขอโฮยเกลือสักหน่อยเพื่อความจุย
โอ้ย
น้ำลายแตก
ปุ
มากินกันเร็ว
ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมากินมะนาวน้ำผึ้งชุ่มๆ คอแบบนี้ ก็ไปเลือกทริป ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากกินมะนาวน้ำผึ้งเปรี้ยวปากชุ่มคอแบบพวกเรา ก็จะอยู่ในโปรแกรม 550 บาท ได้นั่งรถอีแต๊กรอบหมู่บ้าน และมากินมะนาวน้ำผึ้งชุ่มคอแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่ง แบบเฮานั่งชิวๆ แบบข้างแบบคันนาอี้แม่นก่อ แล้วเฮาก็ไปนั่งบนสะพานไม้ไผ่อี้ได้สมมุติ
วิวนี่ยังเหมาะเนี่ย
มาเอาสตอรี่กัน
นี่พวกเธอ นี่คือจุดเช็คอินใหม่ที่นักท่องเที่ยวที่มากินน้ำผึ้งมะนาวสามารถมาเช็คอินที่นี่ได้เลยนะคะ